Plum Condo แจ้งวัฒนะดอนเมือง คอนโดทำเลศักยภาพ ติดถนนใหญ่ใกล้สนามบินดอนเมือง เชื่อมต่อทุกการเดินทาง พร้อมส่วนกลางจัดเต็มให้คุณได้ใช้ชีวิตอย่างสะดวกสบาย แกนวาริน Property คุณโฟร์วันนี้นะคะโฟร์พาทุกคนมาชมคอนโด Low Rise สูง 8 ชั้น มีทั้งหมด 2 อาคารด้วยกันของค่ายพฤกษานั่นเองค่ะ โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ใกล้สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงและสายสีชมพูค่ะ โดยสถานีหลักสี่นะคะ จะอยู่ห่างกับโครงการเพียง 600 เมตรเท่านั้นค่ะ สามารถเดินทางไปสนามบินดอนเมืองได้อย่างสะดวกสบายค่ะ และยังเดินทางไปโซนสำคัญสำคัญในโซนกรุงเทพได้อย่างรวดเร็วด้วยค่ะ โดยเขาเชื่อมต่อถนนหลากหลายสายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถนนแจ้งวัฒนะ ถนนวิภาวดีรังสิตหรือว่าจะเป็นถนนสงประภานั่นเองค่ะทำให้การเข้าและออกเมืองนะคะ เป็นเรื่องที่ง่ายได้ค่ะ ถ้าพูดถึงไลฟ์สไตล์และความอุดมสมบูรณ์นะคะ ที่นี่อยู่ใกล้กับ IT Square หลักสี่เพียง 750 เมตร ภายในนะคะ เขามี Foodland ให้เราได้จับจ่ายซื้อของกัน 24 ชั่วโมงเลยค่ะ ถ้าต้องการตัวเลือกที่หลากหลายขึ้นนะคะ เราสามารถเดินทางไป Big C Lotus Max Value หรือเซ็นทรัลรามอินทราได้ในระยะเพียง 2-5 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ ด้านบริการทางการแพทย์ก็ครบครันนะคะ ด้วยระยะห่างจากโรงพยาบาลจุฬาภรณ์และโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเพียง 3-4 กิโลเมตรสำหรับลูกบ้านที่มีบุตรหลานนะคะ เขาก็ใกล้สถานศึกษาชั้นนำหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต หรือว่าจะเป็น Harrow International School ค่ะ ครบทุกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นการเดินทาง ความสะดวกสบาย และไลฟ์สไตล์ทำให้ที่นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์สำหรับคนเมืองที่ต้องการที่พักอาศัยที่เชื่อมต่อไปยังจุดต่างๆ ได้อย่างง่ายดายค่ะ ไม่เพียงแค่ตอบโจทย์ในเรื่องของทำเลและการเดินทางนะคะ ที่นี่เขายังมอบบรรยากาศการอยู่อาศัยที่ผ่อนคลาย ท่ามกลางส่วนกลางที่โอบล้อมไปด้วยพื้นที่สีเขียวขนาดใหญ่ค่ะ เติมเต็มความสดชื่น แล้วก็สร้างบรรยากาศความร่มรื่นในโครงการด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะเขายังมี Semi Outdoor Terrace แล้วก็ Creative Garden ที่เป็นมุมพักผ่อนแบบเปิดโล่งนะคะ ให้ลูกบ้านได้ใช้วันเวลาสบายๆท่ามกลางธรรมชาติค่ะ ต่อไปพื้นที่ส่วนกลางด้านในจะเป็นยังไงตามโฟนมาดูกันเลยค่ะ เมื่อก้าวเข้าสู่ภายในอาคารนะคะ สิ่งแรกที่เราจะสัมผัสได้เลยก็คือล็อบบี้นั่นเองค่ะ ซึ่งล็อบบี้ของทั้งสองตึกนะคะ เขาออกแบบมาในสไตล์เดียวกันทั้งอาคาร A และ B เลยค่ะ ในโซนล็อบบี้นะคะ เขาออกแบบมาให้ดูอบอุ่น แล้วก็ต้อนรับแขกได้เป็นอย่างดีค่ะ ด้วยดีไซน์ double volume นะคะทำให้รู้สึกโปร่งโล่งไม่อึดอัด แล้วก็เปิดรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ค่ะ ภายในบริเวณเดียวกันเนี่ยนะคะเขาก็มีล็อบบี้แล้วก็ co-working area ค่ะ ออกแบบมาให้เป็นผนังกระจกตลอดแนวนะคะทำให้แสงเนี่ยสามารถเข้าถึงได้หลายทิศทางค่ะทำให้พื้นที่นี้นะคะมีความสว่างแล้วก็ความโปร่งด้วยค่ะ สามารถใช้งานได้ทั้งสำหรับการพักผ่อนหรือว่าจะมานั่งทำงานแบบส่วนตัวก็ได้เช่นกันค่ะ เขามีชุดโซฟามาให้แล้วก็ชุดโต๊ะทำงานมาให้พร้อมใช้งานแล้วสำหรับลูกบ้านแล้วก็แขกที่มาเยี่ยมเยียนค่ะ และในโซนนี้นะคะเขายังมีฟรี Wi-Fi มาให้ด้วยค่ะ เดินต่อเข้าไปอีกนิดนะคะ เราจะพบกับนิติบุคคลค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในตำแหน่งที่สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะคะ จะอยู่บริเวณอาคาร A นั่นเองค่ะ ต่อเข้าไปนะคะ เราจะเจอกับห้องน้ำส่วนกลาง แล้วก็ห้อง laundry room นั่นเองค่ะ ซึ่งมีทั้งสองอาคารเลยนะคะ ห้องน้ำเนี่ยเขาแยกมาให้แล้ว ชายหญิง ผู้พิการสามารถใช้งานได้อย่างสะดวกสบายค่ะ และห้อง laundry room นะคะ ก็มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญมาให้ ที่ให้บริการสำหรับลูกบ้านที่ไม่ได้ติดตั้งเครื่องซักผ้าในบริเวณห้องนั่นเองค่ะ จะได้ไม่ต้องเดินทางไปไหนไกลนะคะ และบริเวณโถงลิฟต์นะคะ ยังมีmailbox มาให้ด้วย ก่อนที่จะขึ้นห้องพักกัน ก็หยิบจดหมายก่อนขึ้นไปได้เลยค่ะสำหรับลูกบ้านที่ใช้รถยนต์นะคะ เขามีทางเข้าออกบริเวณโถงลิฟต์มาให้ด้วย ซึ่งลูกบ้านนะคะสามารถขึ้นลงห้องพักโดยที่ไม่ต้องผ่านบริเวณล็อบบี้หลักตรงนี้นั่นเองค่ะ ส่วนกลางยังไม่หมดนะคะ ยังมีฟิตเนสกับสระว่ายน้ำมาให้ด้วย จะเป็นยังไงตามโฟร์ไปดูกันเลยค่ะ ภายในอาคาร B นะคะเขามีฟิตเนสและสระว่ายน้ำที่อยู่ติดกันเลยค่ะ ซึ่งสระว่ายน้ำนะคะเขามีความกว้าง 4.5 เมตร ยาว 12.5 เมตร และลึก 1.2 เมตรค่ะ ซึ่งมีโซนสระเด็กนะคะ ที่แยกเป็นสัดส่วนมาให้ด้วย และมีdaybed นะคะ ที่เราสามารถมานั่งพักผ่อน หรือว่าจะมานั่งเฝ้าเด็กที่มาเล่นน้ำก็ได้เช่นกันค่ะ และภายในฟิตเนสนะคะเขามีอุปกรณ์ที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็น cardio หรือว่า weight training สามารถใช้งานพร้อมกันได้ถึง 6-7 คนเลยค่ะ ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายเลยค่ะสำหรับที่นี่นะคะก็เป็นอีกหนึ่งที่พักอาศัยที่ตอบโจทย์สำหรับคนเมืองอย่างแท้จริงเลยค่ะ ต่อไปภายในห้องจะสวยขนาดไหน และเป็นยังไงตามโฟร์ไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะโฟร์ก็อยู่กับห้องแบบ one bedroom ขนาด 26 ตารางเมตรแล้วค่ะสำหรับห้องนี้นะคะ เขาให้ฟังก์ชันเป็นแบบครัวปิดติดระเบียง ใครที่ชอบทำอาหารนะคะ ต้องชอบห้องนี้แน่นอนค่ะ ภายในห้องนะคะเขาเน้นความเป็นสัดส่วน โดยห้องนั่งเล่นและห้องนอนเนี่ยถูกแบ่งแยกออกจากกันด้วยฉากกั้นบานเลื่อนนั่นเองค่ะ เมื่อเราก้าวเข้ามาในห้องนะคะ โซนแรกที่เราจะพบก็คือโซนห้องนั่งเล่น แบบที่โฟร์ยืนอยู่ตอนนี้นั่นเองค่ะสำหรับโซนนี้นะคะ เขาจัดวางเฟอร์นิเจอร์ไว้อย่างลงตัวเลย ด้านขวามือของโฟนเนี่ยจะเป็นโซฟาขนาด 2 ที่นั่งแบบนี้ค่ะ และด้านซ้ายมือนะคะ จะเป็น built-in ชั้นวางทีวีแบบนี้เลยค่ะ วางได้แบบพอดีเลย วางทีวีขนาด 50-60 นิ้วได้อย่างสบายๆเลยค่ะ ระยะการดูทีวีนะคะ จะอยู่ที่ 2.5 เมตรค่ะ ถัดเข้าไปจากโซนโซฟานะคะ เราจะพบกับโต๊ะทานข้าวค่ะ ขนาด 2 ที่นั่งสำหรับมุมนี้นะคะ เราจะจัดทำเป็นมุมทานข้าว หรือว่าจะเป็นมุมทำงาน หรือว่าจะเป็นมุมแต่งตัวแบบนี้ได้เช่นกันค่ะ ถัดไปจะเป็นโซนห้องนอนกันบ้าง เป็นยังไงตามโฟนไปดูเลยค่ะ สำหรับโซนห้องนอนนะคะเขามีฉากกั้นบานเลื่อน 3 ตอนมาให้แบบนี้ค่ะ แยกออกจากโซนนั่งเล่นมาเป็นแบบสัดส่วนเลยนะคะ ภายในนะคะสามารถจัดวางเตียง 5 ฟุตได้แบบสบายๆเลย และยังมีพื้นที่สำหรับ built-in ตู้เสื้อผ้าขนาด 2 บานแบบนี้ได้อย่างลงตัวเลยค่ะสำหรับพื้นที่หัวเตียงนะคะเขายังมีกระจกบานเลื่อนที่มีความกว้างมากๆทำให้แสงเนี่ยสามารถเข้าถึงภายในห้องนอนได้อย่างเหมาะสมค่ะ ต่อไปไปดูโซนครัวกันบ้างจะเป็นยังไงตามโฟร์มาเลยค่ะ สำหรับโซนครัวนะคะ เขาออกแบบมาให้เราสามารถติดตั้งฉากกั้นตรงนี้ได้ด้วยนะคะ ให้เป็นครัวปิดไปเลยนะคะ เพื่อป้องกันกลิ่นระหว่างที่ทำอาหารนั่นเองค่ะ ภายในโซนครัวนะคะ เขา built-in เคาน์เตอร์ปูนมาให้แบบนี้เลย มาพร้อมกับชั้นวางนะคะ ที่เราสามารถจัดวางไมโครเวฟได้นะคะ แล้วก็ยังมีโซนเก็บของตรงนี้ด้วยนะคะ ทางด้านเคาน์เตอร์นะคะ สามารถจัดวางเครื่องซักผ้าได้ด้วยเช่นกันค่ะ ติดกันนะคะจะเป็นระเบียงที่เราสามารถใช้เป็นโซนตากผ้าก็ได้ด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับมุมนี้นะคะเขาก็ยังมีพื้นที่ที่เราสามารถ built-in เป็นตู้เก็บของเพิ่มเติมแบบนี้ได้เช่นกันค่ะเหมาะสำหรับใครนะคะที่มีของเยอะนะคะ สามารถจัดเก็บเป็นระเบียบได้แบบนี้เลยค่ะ พูดถึงห้องน้ำนะคะ ที่นี่เขาให้สุขภัณฑ์มาอย่างครบครันเลย ไม่ว่าจะเป็นฝักบัว โถสุขภัณฑ์ อ่างล้างหน้านะคะ มีให้ครบเลย พร้อมกับแยกโซนเปียกโซนแห้งมาให้อย่างเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่สำหรับฉากกั้นกระจกนะคะ ทางโครงการไม่ได้มีมาให้นะคะ แต่ว่าเราเนี่ยสามารถออกแบบเพิ่มเติมเองได้ด้วยค่ะสำหรับใครที่กำลังมองหาคอนโดที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตในทำเลศักยภาพ คอนโดพลัมแจ้งวัฒนะดอนเมือง คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบค่ะ ด้วยการออกแบบที่ทันสมัย และเดินทางสะดวกในราคาเริ่มต้นเพียง 1.59 ล้านบาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าของแกนวลินสุด exclusive กว่าใคร รับส่วนลดพิเศษ พร้อมบริการแบบ VVIP ทุกขั้นตอน การันตีความพิเศษที่มีให้เฉพาะลูกค้าคนสำคัญของแกนวลินเท่านั้นค่ะ ใครที่สนใจสามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรานะคะ เพราะเราจะมีรีวิวคอนโด และข้อมูลดีๆ แบบนี้อีกมากมายแน่นอนค่ะ คิดจะซื้อบ้าน คิดจะซื้อคอนโด คิดถึงแกนวลินนะคะ